วันนี้ก็เป็นวันพระ ตรงกับวันหยุด พวกเราก็มี ศรัทธา มีความคิด จิตประกอบไปด้วยเรื่องของบุญ ก็มีความคิดที่ว่าเรา จะมาทำบุญ กันตั้งแต่เมื่อวานนี้ มีความตั้งใจเราจะตั้งใจมาหลายวันแล้วก็ได้ ความคิดอย่างนี้ก็เรื่องของบุญ หรือว่าเป็นเรื่องของกุศลความฉลาด ที่เกิดขึ้นที่ใจ เพื่อเราจะได้มาเสียสละ ทรัพย์บางส่วนของเรานั้นให้ ทำบุญขึ้นมาเป็นบุญเกิดขึ้นที่ใจ เพราะว่าทรัพย์เหล่านี้ที่เราได้มา เราอาจจะมาเป็นปัจจัยเครื่องใช้สอย ต่างๆมากมายในบ้านของเรา และทุกวันนี้อย่างว่ารถยนต์ก็เป็น ทรัพย์สินอันหนึ่งที่มีความ จำเป็น ในการเดินทาง เมื่อเราได้ทรัพย์ทั้งหลายมาแล้วนี่ นะ ถ้าเรามีปัญญา เราก็เป็นผู้ที่ใช้ทรัพย์นั้นอย่าง มีความฉลาด แต่ถ้าเราไม่มีปัญญา นะหลวงพ่อชาท่านยกว่าเราก็ โง่กว่าสิ่งที่เราได้มา เพราะเมื่อก่อนนั้นเราไม่มี เราก็เป็นทุกข์ เราก็พยายามแสวงหา แต่เมื่อมีแล้วมีเพื่อที่จะไม่ให้มีความทุกข์ แต่ก็เป็นเหตุให้มีความทุกข์เกิดขึ้นมาอีก นี่ท่านบอกว่าเราไม่มีความฉลาด ในการที่เราได้สิ่งต่างๆได้ทรัพย์สินทั้งหลาย มาแล้วเราไม่รู้จัก การใช้ด้วยสติด้วยปัญญา ถ้าเรามีสติมีปัญญาแล้ว เราก็ใช้ทรัพย์นั้นด้วยความระมัดระวัง ไม่สุรุ่ยสุร่าย รู้จักเก็บหอมรอมริบ หรือทรัพย์ทั้งหลายบางสิ่งบางอย่างที่เรามี ท่านยกตัวอย่างว่า ในบ้านของเรามีถ้วยมีชามมีจาน มีภาชนะต่างๆ ก็เรามีสติมีปัญญาพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้มันจะต้องแตก คือมีปัญญาให้เห็นถึงความแตก ของวัตถุสิ่งของทั้งหลาย ว่าวัตถุสิ่งของทั้งหลายนี้มันจะต้องแตกไปตามสภาพกาลเวลา เราจะระมัดระวังอย่างไร มันก็แตกได้ เราไม่ทำแตกเด็กๆในบ้าน คนรับใช้คนช่วยงานของเราก็ทำแตกได้ หรือคนไม่ได้ทำแตก หลวงพ่อชาก็ยกตัวอย่างว่า แมวที่อยู่ที่บ้านที่เรารัก เขาอาจจะทำสิ่งของเหล่านี้แตกก็ได้ หรือเรามีรถ เราพยายามระวังไม่ให้มีรอยขีดมีรอยข่วน แต่แมวนี้เมื่อขีดข่วนรถของเราก็ได้ ท่านจึงให้เราพิจารณาถึงวัตถุสิ่งของทั้งหลายไว้ก่อน ถึงเราจะมีความรัก มีความชอบใจยินดี แต่ก็ให้มีสติในการใช้ ให้มีปัญญา รู้ว่าสิ่งทั้งหลายนี้มันเป็นของไม่เที่ยง เพราะว่าถ้าเราไม่มีสติปัญญา ควบคุมใจของเรา ใจของเรานี่มันก็ยังไม่แน่นอน มันขึ้นขึ้นลงลง เมื่อมีอารมณ์ ที่รุนแรงเข้ามาในใจ ความโกรธ มันจะเกิดขึ้นมาได้ หรือความโลภ ความหลง อาจจะเข้ามาควบคุมใจของเรา แล้วก็ให้ใจของเราก็ถูกทำตามไปตามอำนาจของความโลภ ความโกรธ ความหลง เพราะฉะนั้นความโลภ ความโกรธ ความหลงแม้เล็กน้อย ก็เป็นภัยอันตราย อย่างใหญ่หลวงเหมือนกัน ถ้าเราควบคุมไม่ได้ เมื่อเรามีสิ่งของที่รักอย่างนี้ต้องควรพิจารณาอยู่เสมอๆ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าถ้าเรามีสิ่งของสักร้อยอย่าง ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นแปรเปลี่ยนไปเราก็จะเป็นทุกข์ เกิดขึ้นในใจของเราเท่านั้น เราต้องหมั่นพิจารณา ควบคู่กับการเจริญเมตตาภาวนา ว่าสิ่งของทั้งหลายเป็นไปเพื่อความใช้สอย ถ้ามันแตกไปหรือคนอื่นทำให้แตกไป เราก็จะไม่เป็นทุกข์กับทรัพย์สินเหล่านี้ เรามีสติปัญญาพิจารณาเมตตารักษาใจของเราไว้ เราก็จะไม่โกรธ ไม่เกลียดบุคคลที่มาทำให้สิ่งของของเรานั้นมันชำรุดเสียหายไป ซึ่งอาตมาก็มีเรื่อง ที่จะเล่าให้ฟังเพื่อที่เราจะได้นำไปคิด นะพิจารณาอยู่เรื่องหนึ่ง คือมีชายคนหนึ่ง ก็มีลูกเขาอายุประมาณสักหกขวบ โยมก็ต้องเข้าใจว่าเด็กหกขวบนั้น สภาพของเด็กนั้นก็มีความซุกซนเขายังไม่รู้จัก จะต้องมีคนที่คอยดูแล คอยระมัดระวังในการทำกิจกรรมของเด็ก แต่เมื่อพ่อคนนี้ ได้รถมาคงจะเป็นรถใหม่ ก็ทำความสะอาดรถ นะ เช็ดรถถูรถอย่างดี มีความสุขใจช่วงนี้แหละ เป็นช่วงที่เขาสติของเขามีความยึดมั่นถือมั่น มีความรักในวัตถุสิ่งของ เมื่อเห็นว่าลูกนั้นน่ะ หยิบเอาหินมาข่วนขี่รถเป็นรอยยาวไป พ่อก็บันดาลโทสะขึ้นมาทันที ไม่ทันระมัดระวังใจ ก็หยิบประแจรถนั้นซึ่งอยู่ใกล้ๆก็กระหน่ำตีมือของลูกชายไปอย่างแรง โดยไม่ยั้งมือ กว่าจะมีสติรู้อีกทีหนึ่ง นะ มือของลูกชายก็มีปัญหารุนแรงแล้ว กระดูกก็มีการแตกไป นำส่งโรงพยาบาล หมอก็ต้องทำการรักษาแต่ว่ากระดูกที่มือนั้นมันแหลกไปหมด ไม่สามารถจะต่อได้ก็ต้องตัด นิ้วมือทั้งหมดออกไปหมด เด็กซึ่งยังไร้เดียงสาอยู่อายุเพียงหกขวบเท่านั้น ก็มีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่เนาะถามพ่อเขาเมื่อไหร่เนี่ย นิ้วเขาเนี่ยจะยาวจะงอกมาเหมือนเดิม ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะใครที่ผู้ที่เป็นพ่อ จะมีความรู้สึกที่มันปวดร้าวในใจอย่างรุนแรงทีเดียว ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่นั่น นะมันจะเจ็บในใจ อย่างรุนแรง เพราะว่า มีความรักในโลกอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาช่วงนั้นมันมีความหลงไปอยู่ในที่ในรถ ยึดในรถ ลืมความรักไป ทำตามความหลง ลืมความรัก หรือว่ารักเหมือนกันรักรถซึ่งมันไม่มีวิญญาณอะไร ในชีวิตก็หาใหม่ได้ รอยขูดรอยขีดรอยข่วนทั้งหลายก็ซ่อมแซมได้โดยไม่ยาก แต่ว่าความโมโหโกธานี่ทำลายเอานิ้วมือของลูกสุดที่รักไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะงอกเงยใหม่ได้ เขาก็มีความ เสียใจอย่างรุนแรง จากความรักรถก็กลายเป็นความโมโหโทโสย้อนกลับมาอีก ไปเตะรถอย่างรุนแรง นะก็เพราะโทษว่าเจ้ารถคันนี้ ที่เรารักนี่แหละมันเป็นเหตุที่ทำให้ลูกเราเป็นอย่างนี้ เขาก็ลืมดูไปว่าเพราะเจ้าโทสะความหลง รักโดยที่ ไม่ได้ลืมหูลืมตา ทำลายสิ่งที่รัก สุดที่รักที่อยู่ในใจของเราไป ก็มีความเสียใจอย่างมาก หมดเรี่ยวหมดแรงก็ไปนั่งอยู่ที่หน้ารถ พันสายตาก็มองไปที่ในหน้ากระจก ก็เห็นรอยขีดข่วนอีก คราวนี้ มันเป็นรอยขีดข่วนที่มันทิ่มแทง เข้าไปในใจของความเป็นพ่อ เพราะรอยที่ขีดข่วนนั้น เขียนเป็นอักขระออกมาได้สามคำ สามคำที่มีความลึกซึ้งกลั่นกรอง มาจากลูกที่ยังไร้เทียงสา ลูกที่ยังไม่รู้ไอ้โหน่อีเหน่อะไร สนุกไป เอาหินมาขี่รถด้วยความสนุกเพลิดเพลินไป เขาไม่รู้ว่าจะเกิดความเสียหายอะไร แต่คำสามคำนั้น มันมีความหมายลึกซึ้งที่กลั่นมาจากจิตใจของเด็ก เด็กคนนั้นก็เขียนว่า นะเขาเนี่ยรักคุณพ่อ เขารักคุณพ่อ นะเขารักพ่อของเขา เมื่อพ่ออ่าน คำที่ลูกขีดเขียนอย่างนั้น สะท้านอยู่ในใจ ใจนี้มันแหลกสลาย จากการกระทำของตัวเองที่ ขาดสติ ขาดความรัก ขาดความเมตตาไปชั่วครู่ มันก็ทำลาย มือของลูก นิ้วมือของลูกไปหมดแล้ว แล้วก็ย้อนกลับมาทำลายความรู้สึกในใจของเขา อย่างแหลกสลาย ไม่มีอะไรเหลือ คราวนี้ยิ่งไปกว่านั้นสติของเขาก็ไม่ทัน คิดมากว่าเป็นการกระทำของเรา ที่ทำลายความรักที่ลูกมีให้เราอย่างนี้ กิเลสมันก็เลยสอนว่าอย่าไปอยู่เลยในโลกนี้ แทนที่จะสำนึกว่าต่อไป เราจะต้องมีความรักลูกให้มากขึ้น มีความเมตตา ดูแลเขาต่อไปอีก กลับคิดมาโกรธพยาบาทตัวเองขึ้นมา ถึงขั้น ทำลาย ร่างกายตัวเอง ทำลายชีวิตตัวเอง คนที่อยู่ในการดูแลความปกครองนั้นก็ขาดที่พึ่งก็หนักไปอีก นี่จิตที่ ขาดความเมตตา ขาดความกรุณา ไม่มีธรรมะ ไม่มีปัญญา เพราะว่าความหลง ความหลงรักในวัตถุซึ่งเราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก จนจิตใจนี้มันมืดมันมนไป ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาในใจจึงทำลายล้างได้ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ก็เป็นวันพระนะพวกเราก็มาตั้งใจที่จะสละซึ่ง วัตถุสิ่งของทั้งหลายที่เป็นบุญ แต่ยังมีวัตถุสิ่งของอะไรมากมายอยู่ในบ้านก็ให้เราพิจารณาอยู่เสมอ ว่าเราเป็นผู้ใช้เขา ของเราซื้อมาใช้เขาไม่ได้ใช้เรา เราจะไม่เป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านี้อีก เราเป็นทุกข์เพราะแสวงหามา ก็หนักแล้ว เมื่อได้มาเราจะมีปัญญา ในการใช้สอย เราก็ระมัดระวัง และหมั่นเจริญเมตตาภาวนา สิ่งใดที่เรามีอยู่ มีความรักอยู่เราก็อย่าให้สูญเสียไป ให้มีความเมตตาให้มีสติ ยับยั้งชั่งใจ เพราะถ้าเราพลาดไปแล้วอย่าง ที่อาตมาได้เล่าให้มามันก็จะแก้ไข อะไรไม่ได้ แต่ถ้าเรามีสติที่ดี เราก็จะแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้ ให้ความคนที่เป็นผู้ปกครองเป็นพ่อเป็นแม่ ก็เข้าใจอยู่ว่าบางทีก็จะสอนลูกสอนหลาน แต่ถ้ามันหนักเกินไป เราสอนเขาตอนที่เราโมโห หลวงพ่อชาก็บอกว่ามันไม่ถูกต้อง เราต้องสอนเขาตอนที่เราอารมณ์เย็นๆเราอารมณ์โมโหอยู่ตอนนั้นอย่าเพิ่งไปทำ อย่าเพิ่งไปพูด มีความคิดที่จะทำจะพูดเราก็หยุดซะก่อน เพราะความคิดนั้นบางทีมันก็เกิดขึ้นมา จากสิ่งที่เรียกว่า นิสัยหรือนิสัยที่เราเคยฝึก เป็นนิสัยอยู่นานๆนั้นมันจะผลักดันให้เกิดการทำกระทำกรรมขึ้นมา กรรมนั้น เมื่อทำไปแล้วมันก็เป็นนิสัยที่ฝังลึกเข้าไปในใจจะผลักดันให้เราได้ทำกรรม ชนิดนั้นอีก จึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่เราต้องระมัดระวัง วันนี้ก็ เป็นวันที่เราได้ตั้งใจมาก็ขอให้พวกเรานำไปพิจารณาน่าเจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านนะเจริญพร